กราบสวัสดีครับผม Toy Kitsada ครับวันนี้ผมจะมาถ่าย Cafe'IN EP ที่ 5 นะครับแขกรับเชิญของผมก็คือ น้อง
มิ้งค่ะ
มิ้งครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไหนครับผม
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้านผาย cafe ค่ะ
ใช่เป็นร้านเปิดใหม่นะครับ นี่นะครับผม ทุกคนอาจจะจำน้องมิ้งได้นะครับน้องมิ้งเคยมาอยู่ในรายการของผมในรายการหนึ่งนะครับคือรายการ Photo Vlog นั่นเองนะครับเป็น EP แรกเลยเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
EP แรกและเป็นคลิปแรกของช่องผมนะครับวันนี้เราจะพาน้องมิ้งไปถ่ายรูปเล่นในลานพายกันนะครับ จะเป็นยังไงไปกันเลยครับผมไป
Mm, oh, I'm slipping away. So don't let me go, nah, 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 nah. I'm all up in that love haze. So where do we go now, now? Just let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away. So don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. Oh, baby, I love the rush. It overflows. It's out of control, out of control. I'm in love. I'm in love. Yeah. I'm slipping away. Yeah. Just like I am dreaming, walking around in this love haze. I wanna stay in this feeling, but let me know that I am safe here in your arms. I wanna stay, stay. I'm slipping away. Oh, so don't let me go now. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. But baby, I love the rush. It overflows. It's out of control. Your love is exceptional. It fills me up. It's out of control, out of control. Oh, baby, I love the rush. It overflows. It's out of control, out of control.
ก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับการถ่าย Cafe'IN EP ที่ 5 นะครับ น้องมิ้งเป็นไงบ้างครับกับการมาครั้งที่ 2
ก็ในรอบ 2 เดือนแล้วนะคะ ที่เราได้เจอกันวันนี้ก็มาทัวร์คาเฟ่กันคาเฟ่ลับในเมืองแพร่ค่ะ
ใช่ครับ ครับเป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะครับใกล้กับสถานีขนส่งจังหวัดแพร่นะครับใครที่มาจากต่างจังหวัดแล้วก็มาแวะที่นี่ได้ครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้ขนส่งเลยเนาะ ก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากช่องไว้นิดนึงนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของผมด้วยครับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย